Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มดังอีกเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งมีคนพูดถึงมาสักระยะแล้วล่ะ และผมก็เพิ่งมีโอกาสได้อ่านจบเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วนะครับ หนังสือชื่อ The Bullet Journal Method หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าวิถีบันทึกแบบบูโจนะบูโจก็มาจากคำว่า Bullet Journal นะครับ ก็เป็นตัวตัวย่อนะ คนเขียนคือคุณไรเดอร์แคโรลนะครับ แล้วก็คนคนแปลคือคุณนารา สุภักโรจน์นะครับ ก็ ต้องบอกแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็น Talk of the Town มาช่วงหนึ่งเลยนะครับ ผมเห็นในเพื่อนๆใน Facebook ผมนะครับ แล้วก็ในกลุ่ม Book Coin เนี่ยก็พูดกันถึงหนังสือเล่มนี้ จนกระทั่งทนไม่ไหวนะ ไปที่ร้านหนังสือ แล้วก็ไปหาหนังสือเล่มนี้ ปรากฏว่าไม่มีอีกนะ ขนาดไปร้านใหญ่มากนะครับ ก็ไม่มี สุดท้ายทนไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าโอ้โหยิ่งยิ่งพอมันขาดตลาดเนี่ยยิ่งกระตือรือร้นหนักเลย <laughs> ว่าอยากอ่านนะอยากอ่าน ถึงกับต้องสั่งออนไลน์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมสั่งผ่าน Readery นะ เอ่ออ่านแล้ว รู้สึกยังไงต้องบอกภาพรวมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ที่ผมชอบกันนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ผมผมชอบเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้อย่างหนึ่งคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้บอกคล้ายๆเป็น methodology ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณต้องเขียน format แบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้น ก็ดีนะสำหรับคนที่แบบอยากจะมีคนชี้นำเลยว่าต้องเขียนยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่ามันมัน flexible อ่ะ คือมันยืดหยุ่นอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าคุณจะเขียนยังไงคุณก็เขียนไปเหอะ แต่ก็มีธีมหลักๆให้ให้เราติดตามได้ แล้วตอนแรกดูหนังสือนี่ตกใจนะ เพราะว่าหนังสือหนามากนะครับ หนาแบบเกือบสี่ร้อยหน้านะผมโอ้ยจดบันทึกอะไรมันจะหนาขนาดนั้น แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องของวิธีการจดอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่อง mindset ด้วยนะครับ part หลังๆเนี่ย mindset ล้วนๆเลยด้วยซ้ำนะครับ เอาละคราวนี้ตามสไตล์การรีวิวหนังสือผมนะ ผมคงไม่ได้มารีวิวแบบหน้าต่อหน้าคุยกันรายละเอียดแบบนั้นนะครับ ท่านไปหาหนังสืออ่านเองได้ แต่ว่าผมจะขออนุญาต เลือกนะครับ อันที่ผมคิดว่า อาจจะเป็นใจความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะครับ แต่อาจจะบอกให้ให้ให้ท่านฟังว่ามันอยู่บทไหนหรือภาคไหนนะครับ หนังสือมีหลาย part นะครับ เริ่มจาก part ที่หนึ่งเนี่ยเป็น part ที่ผู้เขียนใช้คำว่าเตรียมพร้อมนะครับ ใน part นี้เนี่ยก็ เริ่มต้นเรื่องมันก็คงเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงมาเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไปเปิดเว็บเว็บไซต์นะไหนๆพูดแล้วขอพูดถึงเว็บไซต์เผื่อใครจะตามเข้าไปอ่านนะครับ bullet journal dot com นะก็ก็ประสบความสำเร็จมากมายฮะมันเริ่มจากการที่เขาเอาแนวคิดการเขียนไปแชร์ให้เพื่อนเขาฟังนะแล้วเพื่อนเขาบอกเฮ้ยโลกต้องรู้อ่ะแบบประมาณว่า มันมันเจ๋งมากนะครับ การเขียนนี้มันมันดีมากก็เขาก็เลยเข้ามาแล้วก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังในหนังสือเล่มนี้นะ อ่าคราวนี้ผมผมเริ่มต้นอันที่ผมชอบนะครับ เขาให้คล้ายๆให้นิยามว่าไอ้ Bullet Journal Method เนี่ยหรือวิธีบันทึกแบบบูโจเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างความเชื่อกับการกระทำของคุณนะครับ โดยการผนวกรวมมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คือคือคอนเซปต์มันเป็นแบบนี้ฮะ คือบางทีเรามีอะไรในหัวเต็มไปหมดเนี่ย มันเป็นความเชื่อของเรา อันนั้นน่าจะทำอันนี้น่าจะทำอะไรเงี้ย แต่การกระทำเราบางทีเราก็ลืมนะ เขาบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดคุณอยากเอาสิ่งที่คุณเชื่อเนี่ยมาใช้ในการกระทำเนี่ย คุณก็น่าจะมีวิธีการเขียนมันออกมาให้มีความชัดเจนนะครับ สิ่งแรกที่ผมผมผมชอบนะ คือเขาบอกงี้ การเขียนเนี่ยมันช่วยลดความเครียดลงได้นะครับ เหตุผลอย่างหนึ่งที่ที่เราเครียดกันเพราะว่าเราต้องใช้สมองเราไปจำเรื่องราวต่างๆเต็มไปหมดเลย เรื่องนั้นก็ต้องทำพรุ่งนี้เรื่องนี้ก็ต้องทำตรงนั้นเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราเราเขียนมันลงมานะครับ คราวนี้ใน Bullet Bujo เนี่ยเขาก็แนะนำวิธีการเขียนนะ เขาบอกว่าคุณลองหยิบกระดาษเปล่ามาหนึ่งใบนะหนึ่งแผ่นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยคุณเขียน สาม เรื่องนะฮะอันนี้ผมก็ชอบนะครับหนึ่งคือสิ่งที่ทำอยู่ ตอนนี้จะทำอะไรอยู่อัดพอดแคสต์อยู่ทำนู่นทำนี่อยู่นะ อันที่ สอง คือสิ่งที่ควรทำเช่น เราควรออกกำลังกาย เราควรศึกษาเรื่องการลงทุนนะ และอันที่ สาม คือสิ่งที่อยากทำนะเอ้ยควรทำกับอยากทำต่างกันไหมต่างกันนะ อยากทำเช่นอยากไปเที่ยวนะครับ อยากเรียนทำอาหารหรืออะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าเราเริ่มจัดระเบียบความคิดนี้เนี่ยก็น่าจะ น่าจะดีนะครับถัดมาเนี่ยมันเราทำได้ไม่หมดอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่ควรทำสิ่งที่อยากทำเนี่ย เขาก็บอกเขามี test ง่ายๆนะ ถามคำถาม สอง ข้อนะหนึ่งสำคัญไหม คำว่าสำคัญคือสำคัญกับตัวเราเองไหมหรือสำคัญกับคนที่เรารักไหม อันที่ สอง คือจำเป็นไหม นะเช่นเขาบอกว่าภาษีเนี่ยมันจำเป็นต้องจ่ายอ่ะคือคุณไม่จ่ายไม่ได้อ่ะหรือหรือเงินกู้เงี้ยคุณต้องคืนเนี่ยมันคือความจำเป็นนะครับ เขาบอกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ไม่ผ่าน สอง อันเนี้ย แสดงว่ามันเป็น distraction นะ คือไม่ได้สำคัญไม่ได้จำเป็นนะครับเขาบอกว่ามันจะไม่เพิ่มมูลค่าใดๆ ให้กับชีวิตเราเลยนะให้ให้ขีดทิ้งเลย นะนั้นถ้าเป็นไดอะแกรมนะมันมีงานเต็มไปหมดเลยเนี่ยสำคัญหรือไม่ ถ้าไม่เนี่ยถามต่อไปว่ามันมีความหมายต่อเราไหมถ้ามันไม่อีกทีหนึ่งก็ทิ้งเลยนะครับแต่ถ้าข้อใดข้อหนึ่งตอบว่าใช่เนี่ยก็แสดงว่าต้องเก็บไว้นะครับเพราะเราต้องทำนะ คราวนี้มาถัดไปฮะ เขาบอกแล้วไอ้สมุดบันทึกมันคืออะไรเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นที่พักสมองเนี่ย ทำให้เราได้คิดได้ทบทวนได้ประมวลผลแล้วก็โฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญนะครับ ข้อแนะนำอันถัดไปคืออ่ะเริ่มจะเขียนแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะพิมพ์ได้ไหมใช้แอปได้ไหมเขาแนะนำว่าควรจะเขียนแบบด้วยลายมือของตัวเองนะครับเหตุผลคือเขาบอกว่าเมื่อเราจดปากกาลงบนกระดาษแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นการจุดไฟในตัวเราอะไม่ใช่แค่เปิดไฟในหัวเท่านั้นนะ มันมันทำให้เราได้คิดและรู้สึกไปพร้อมๆกันอ่ะอันนี้มันคงมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายที่บอกว่าให้เราเขียนเนี่ยเขียนด้วยลายมือ เออหลังๆเนี่ยเวลาผมจะ สรุปพอดแคสต์นะครับแต่ละตอนเนี่ยผมก็จะเขียนในสมุดโน้ตและเขียนด้วยลายมือผมนี่แหละเออผมว่ามัน work นะลองลองทดลองดูได้นะครับอันนั้นคือภาคที่หนึ่งนะ ภาคที่สองเนี่ยเขาจะพูดถึงระบบละระบบ Bullet Journal นะครับว่าเออมันมีระบบยังไงทำยังไง ผมคงไม่สามารถลงรายละเอียดได้ได้ได้ เป๊ะหมดเลยทุกรายละเอียดตัวอย่างตัวอย่างเต็มไปหมดเนี่ยผมแนะนำไปซื้อหนังสือมาอ่านเพราะหนังสือมันมีรายละเอียดชัดเจนมากนะครับแต่ผมจะเกริ่นให้ให้ท่านฟังนะครับ เออมันมีแนวคิดหลักอยู่ใน Bullet Journal ดังต่อไปนี้นะอันแรกคือดัชนี ดัชนีคืออะไรภาษาอังกฤษเรียกว่า Index เนาะ เออนึกถึงหนังสือเกือบทุกเล่มเลยถ้าท้ายเล่มเนี่ยท่านจะเห็นหนังสือเล่มหนาๆหน่อยนะท่านจะเห็นดัชนีดัชนีเนี่ยมันใช้ค้นหาเนื้อหาได้ในหนังสือเช่นสมมุติว่าอยากจะรู้ว่าเอ่อ โอ เค อาร์ คืออะไรเนี่ยบางทีอ่านมาเนี่ยมันมีอยู่หน้าสองร้อยหน้าสองร้อยห้าสิบหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ย คือเราจำไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปค้นอีกทีนึงเล่มนี้เราไปเปิดท้ายดัชนีหาคำว่า โอ เค อาร์ เราจะเจอเขาบอกว่าเวลาเขียน Bullet ก็ทำดัชนีได้นะครับมันจะได้ใช้ค้นหาเนื้อหาเกี่ยวกับ Bullet Journal ได้นะ ดูดูหัวเรื่องดูเลขหน้าดัชนีเป็นแบบนั้นนะครับคล้ายๆแบบนั้นปกติข้อข้อนี้เราเขียน Journal กันผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำดัชนีไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า เอางี้ผมเขียน Journal ไปเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยแล้วผมจะหยิบไอ้ Journal ผมมาอ่านนะ Journal ก็สมุดบันทึกผมมาอ่านแล้วผมเอ๊ะผมจำได้ครับคล้ายคลับคาเนี่ยว่าผมเคยจดอะไรไว้เกี่ยวกับสตาร์ทอัพเนี่ยหากันตาเหลือกเลยเพราะว่ามันเยอะมากมันไม่รู้ว่าจดอะไรไว้ตรงไหนแต่ถ้าเกิดผมทำทำดัชนีไว้ท้ายเล่มเนาะผมก็ไป search คำว่าสตาร์ทอัพอ๋อมันอยู่ใน Journal หน้าสิบห้าหน้าสามสิบหกหน้าเจ็ดสิบแปดผมก็พลิก Journal เพราะนั้น Journal ผมจะต้องให้เลขหน้าไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะหาง่ายอ่ะเอาง่ายๆแบบนั้นนะครับอันนั้นคืออันแรกนะเป็นแนวคิดหลักของ Bullet Journal อันถัดไปคือบันทึกอนาคตนะบันทึกอนาคตคือเขาบอกว่าให้บันทึกงานหรือเหตุการณ์ในอนาคตที่อยู่นอกเหนือเดือนปัจจุบัน เช่นตอนนี้เราเราคุยกันอยู่ในเดือนกันยายนเนี่ยก็อาจจะบันทึกเดือนตุลาว่าเราจะต้องทำอะไรมีอะไรต้องทำเรื่องไหนบ้างที่เรามีตารางไว้ชัดเจนนี่คือบันทึกอนาคตนะ ถัดไปคือบันทึกประจำเดือน บันทึกประจำเดือนก็คือภาพรวมของกำหนดงานแล้วก็เวลา งานต่างๆกำหนดเวลาและงานต่างๆในเดือนปัจจุบันเช่นถ้าบันทึกประจำเดือนตอนนี้ก็ต้องเป็นเดือนกันยายนนะครับทำหน้าที่เป็นรายการความคิดประจำเดือนด้วยว่าเราต้องทำอะไรมั่งวางแผนไปเที่ยวหาหมอฟันพาลูกไปไปหาคุณครู เอ่อ backup เว็บไซต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นคือบันทึกประจำเดือน ย่อยลงมาถึงบันทึกประจำวันนะ บันทึกประจำวันเนี่ยเขาบอกว่าเก็บความคิดที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะครับด้วยวิธีการเขาเรียกว่าการบันทึกเร็วนะว่าวันนี้เราเราได้ทำอะไรบ้างนะ เช่นพบกับเพื่อนนะครับจองอ หนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องทำนะครับในแต่ละวันนะ คราวนี้ ในคอนเซปต์อีกอันนึงที่ใน Bullet Journal พูดถึงก็คือเทคนิคการบันทึกเร็วนะ เขาบอกว่าเวลาเราบันทึกเนี่ยบางคนเนี่ยบันทึกเขียนซะยาวเลยแล้วสุดท้ายทำไม่ไม่ตลอดรอดฝั่ง เขาแนะนำให้เรา ใช้เทคนิคการจดบันทึกแบบสั้นๆครับแล้วใช้เครื่องหมายเป็นตัวบอกนะครับเช่นถ้าเป็นเครื่องหมายกากบาทอย่างนี้แปลว่าเป็นงานที่ เสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นเครื่องหมาย มากกว่านึกนึกเครื่องหมายมากกว่าออกนะนั่นคืองานที่ถูกย้ายเข้ามา เครื่องหมายน้อยกว่าอันนั้นคืองานที่มีกำหนดการ เป็น bullet เป็นจุดดำๆอันนี้คืองานถ้าเป็นวงกลมขาวๆอันนี้แปลว่าเหตุการณ์ถ้าเป็น dash เป็นขีดๆนี่คือโน้ต เอ่อผมเพิ่มเติมให้ตรงนี้นะจริงๆท่านไม่จำเป็นต้องทำแบบเขาก็ได้นะท่านจะมีสัญลักษณ์ของท่านเองก็ได้นะครับ หรือขีดฆ่าเนี่ยเขาใช้กับงานที่ไม่สำคัญแล้วคือแต่ก่อนคิดว่าจะทำแต่ตอนนี้เราคิดว่าไม่สำคัญแล้วเขาบอกเทคนิคแบบนี้มันต้องจดยืดยืดยาวครับเขียนสั้นๆนะ แต่มันมันมีสัญลักษณ์เนี่ยมันจะทำให้เกิดหมวดหมู่ว่าเออวันนี้เราทำงานเสร็จแล้วกี่งานเนาะอันนี้เป็นงานที่เคยสำคัญและไม่สำคัญอันนี้ถูกย้ายมา อะไรประมาณนั้นนะครับอันนั้นคือเทคนิคการบันทึกเร็วนะแล้วจะทำให้เราบันทึกได้ได้ได้ยาวนะลองไปทดลองกันดู อีกอันนึงคือเขาเรียก collection นะ collection เนี่ยมันเป็นเขาใช้ว่าเป็นหน่วยอิสระเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นหน่วยแยกออกมานะครับใช้ทำอะไรเขาบอกเก็บเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะ เอ่อ collection ในใน collection หลักก่อนอันหลักก่อนนะก็คือ ดัชนีแยกไปหนึ่ง part บันทึกอนาคตแยกไปหนึ่ง part บันทึกประจำเดือนที่เมื่อกี้พูดแยกไปหนึ่ง part แล้วก็บันทึกประจำวันแยกหนึ่ง part เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Bullet Journal ที่เขานำเสนอเนี่ยจะมีอยู่สี่ part หลักคือดัชนี บันทึกอนาคตบันทึกประจำเดือนบันทึกประจำวันนะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ ทำคอลเลกชันพิเศษได้เลยนะ อะไรก็ตามที่เราต้องการติดตามเช่นสมมุติเรามีโปรเจกต์อะไรอยู่นะครับกำลังทำ สมมุติจะออกแบบเว็บไซต์ใหม่ แล้วมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราเราทำคอลเลกชันแยกได้เลยนะ กับอีกเรื่องนึงที่เป็นแนวคิดหลักของของ Bullet Journal คือการย้ายข้อมูลนะ คือย้ายข้อมูลคืออะไรย้ายข้อมูลเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นการกรองเนื้อหาที่ไม่สำคัญออกจากสมุดบันทึกของคุณทำเดือนละครั้ง อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไงอ่านแล้วอ่านแล้วเอ้ยมันไม่ใช่ละอันนี้เราเคยคิดว่ามันสำคัญแต่จริงๆมันไม่จำเป็นแล้วนี่หว่าก็ขีดทิ้งแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับ ในหนังสืออันนี้เป็นภาพใหญ่นะ ในหนังสือเขาจะบอกตัวอย่างเพียบเลยว่า เขียนยังไงแบบไหน แต่อย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมชอบคือ ถึงแม้เขามี methodology เขาก็บอกเราว่าเราไปปรับใช้ในในท้ายๆเล่มเนี่ยเขาจะพูดเลยบอกว่า bullet journal ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางอันคิดว่ามันใช้แล้ว work เขียน บางอัน ใช้แล้วไม่ work เราก็เราก็ใช้อีกแบบหนึ่งได้นะ แล้วไอ้ตัวสัญลักษณ์ที่เมื่อกี้ผมพูดเนาะ มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแบบแบบเขาเสมอไป แต่ว่าถ้าใครนึกไม่ออกใช่ไหม ก็เอาแบบเขาก็ได้ มันก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้ก็คือ part ที่สองนะครับที่เขาจะแยกรายละเอียดเลยนะครับ งานที่ต้องทำอันนี้เป็นเหตุการณ์เขียนยังไงนะครับ อันนี้เป็นงานที่ทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นโน้ตนะวิธีการเขียนโน้ตที่ที่ดีเขียนยังไงนะครับ หรือไอ้เครื่องหมายที่เมื่อกี้ผมผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ เครื่องหมายเฉพาะ เป็น bullet เป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า มันมีความหมายยังไงนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวคอลเลกชันต่างๆนะครับ เขียนยังไง บันทึกประจำวันเนี่ยเราควรเขียนมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าผมบอกธีมได้เลยว่า Bullet Journal เขาไม่ได้เน้นการเขียนยืดยาวนะเขียนสั้นๆนะครับ อ่านแล้วแบบ อย่างเช่นเซ็นสัญญากับ เอ็กมี่นะส่งแบบฟอร์มภาษีอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นอะไรที่สั้นๆ แต่ว่า กึ่งๆ คล้ายๆนะ คล้ายๆ to do list อะประมาณนั้นนะ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะใส่ความรู้สึกเข้าไป ไม่มีปัญหาใส่ได้นะครับ เราเราสามารถเป็นแบบนั้นได้ แต่มันไม่ใช่ journal ที่แบบว่าพรรณนาโวหาร สองสามหน้าติดกันนะมันมันถ้าใครเขียนไดอารี่เป็นแบบนั้นก็ก็เขียนต่อไป แต่มันไม่ใช่แนวคิดของ bullet journal นะ bullet journal มันตามชื่อนะมัน bullet นะมันมันมันไม่ใช่อะไรที่ยืดยาวนะกึ่งๆคล้ายๆทำ powerpoint อ่ะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ ในในรายละเอียดจะมีเยอะแยะมากมายครับ ที่หนังสือเล่มนี้ก็พยายามที่จะเอาตัวอย่าง ขึ้นมาให้ให้ให้เห็นนะแต่ทวนอีกทีนะก็ดัชนีบันทึกอนาคต บันทึกประจำเดือน แล้วก็บันทึกประจำวัน นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันพิเศษละคอลเลกชันอื่นๆ ที่เราเขียนเกี่ยวข้องแล้วก็เดือนนึงก็อาจจะมาทบทวนความคิด หรือย้ายข้อมูลอะไรที่ไม่สำคัญก็ขีดทิ้งนะ part หลักๆ ตอนแรกผม expect เนี่ยคือคือ part นี้ แต่จริงๆแล้วนี่มาประมาณแค่ครึ่งเล่มเอง สิ่งสำคัญคือการลงมือทำครับ ซึ่งเป็นภาคที่สามนะในหนังสือเล่มนี้แนะนำวิธีการนะครับ จะเรียกว่าไม่ใช่วิธีการดีกว่า ผมว่ามันมันคือแนวคิดนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เราเริ่มต้นนะครับทำยังไงให้เราผลักตัวเอง ให้ให้ให้ทำได้นะครับ แล้วทุกครั้งที่ทำนะครับเริ่มเขียนเริ่มอะไรแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาทบทวนเสมอนะครับทบทวนก็ตามนั้นน่ะประจำวันนะครับนะตอนเช้าเขาให้วางแผนนะครับตอนตอนค่ำให้กลับมาย้อนพิจารณานะครับแล้วก็นอกจากประจำวันก็จะเป็นประจำเดือนนะครับแล้วก็ประจำปีนะคือคือพูดง่ายๆเขียน bullet แล้วไม่ใช่เขียนแล้วจบไงนะเขียนแล้วเราต้องกลับมานั่งคิดด้วยนะครับวางแผนทบทวนต่างๆนานานะในหนังสือก็ เล่าถึง สิ่งเหล่านี้รวมทั้งเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะที่เราคุยกันอย่างอย่างผมก็พูดถึง โอ เค อาร์ ใช่ไหมใน Bullet Journal เนี่ยหนังสือเล่มเนี่ยอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะทดผมผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะเพราะว่าอ่านแล้วโอ้ชอบนะ คือมันแปลกดีด้วยนะเขาบอกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เทคนิค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คืออะไรรู้ไหมฮะ เขาบอกให้เขียนเป้าหมายเป็นแบบนี้ เป้าหมาย ห้า ปีครับ ยาวไหมยาวเนาะห้าปีอยากบรรลุอะไร สี่เนี่ยคือ สี่ เดือนเออไม่ใช่ สี่ ปีนะคือ ห้า ปีอยากได้อย่างเงี้ยแล้ว สี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยเราต้อง achieve อะไรนะครับ สามเนี่ยคือ สาม สัปดาห์ อ่าถ้าอยาก achieve สี่ เดือนข้างหน้าเป็นแบบนี้เนาะ สาม สัปดาห์หน้าเราต้องทำอะไรนะครับ สอง คือ สอง วัน นะแล้ว สอง วันถัดไปเนี่ยเราต้องบรรลุอะไร ส่วนหนึ่งคือ หนึ่ง ชั่วโมงฮะชั่วโมงหน้าเราต้องทำอะไรเฮ้ยผมว่ามันก็ดูดูเจ๋งดีนะลองลองเขียนดูก็ได้นะสมมุติ ห้า ปีอยากได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ใช่ไหม สี่เดือนนี้เราต้องอ ตีพิมพ์ผลงานวิจัยอ่ะสี่นะ พอมาถึง สาม สัปดาห์เนี่ยเออเราคงต้องเขียนบทความแล้วส่งให้จบนะ พอมา สอง วันเนี่ยเราอาจจะต้องอ่าอะไรดีล่ะเอ่อเสร็จดับแรกอะไรเงี้ยเพราะนั้นหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนี้เราอาจจะต้องเริ่มเขียนหัวข้อแรกให้ได้แล้ว ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแบบงานนะ เป็นชีวิตส่วนตัวก็ได้นะห้าปีอยากมีครอบครัวมีบ้านมีที่ดินนะครับนะเออย่อยลงมาว่าแล้ว สี่ เดือนทำอะไร สาม สัปดาห์ทำอะไร สอง วันทำอะไร หนึ่ง ชั่วโมงทำอะไร แล้วเขาบอกว่าบางทีเราเขียนแล้วเราจะรู้สึกว่าไม่สอดคล้องเลย คือ ห้า ปีอยากได้แบบนี้แต่ สี่ เดือนไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ห้า ปีเลยนะครับ อันนี้ก็ก็เป็น concept ที่ดีนะเขาบอกว่าการทำเป้าหมายใหญ่อย่าง ห้า ปีให้เป็นเป้าหมายเล็กเนี่ยมันจะทำให้เรากล้าทำนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกโอ้ยากมากเลยกว่าจะได้ศาสตราจารย์หรือยากมากเลยกว่าที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนะ เขาเรียกวิธีนี้ว่า sprint นะ sprint ก็คือแบ่งงานออกมาเป็นงานย่อยๆแล้วก็ ลุยเลยทดลองทำ อ่ะพูดถึง sprint แล้วเขาพูดอีกนิดนึงนะ เอ่อ sprint เนี่ยมันคือการทดลองทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไม่ไม่ลงทุนเยอะนะครับนะแล้วมีงานที่ชัดเจนมีขอบเขตที่ชัดเจน แล้วก็มีระยะเวลาที่ชัดเจนนะปกติ sprint เนี่ยควรต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะมันคือการทดลองทำนะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ จริงๆมีหนังสือเรื่องเรื่องเรื่อง sprint นี่ได้เลยนะใครอยากจะเข้าไปดูได้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่ ไม่แตกออกมาเป็น sprint การทดลองทำแบบนี้ motivation หรือแรงกระตุ้นเราจะลดลงเรื่อยๆฮะใหม่ๆเราจะแบบโอ้โหมาเต็ม ฉันอยากเป็นศาสตราจารย์มาเต็ม แต่เดี๋ยวมันก็จะท้อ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 ก็เลิกทำถ้าแยกเป็น sprint ทีละสัปดาห์ทดลองทดลองทดลองไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันจะไปข้างหน้าได้เร็วนะ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคอย่างที่ผมบอกนะครึ่งเล่มหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ แนวคิดเลยแหละนะมันไม่ใช่การเขียน journal อย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องของการจัดการเวลาพูดถึงเรื่องของ flow นะจำได้ไหม time boxing อย่างเงี้ยล็อกเวลาไว้ถ้าเราอยากจะออกกำลังกายบอกเอาไว้วันพรุ่งนี้จะออกมันไม่ได้ออกหรอก ต้องใส่เข้าไปในในปฏิทินเราเลยนะครับว่าเราจะออกวันไหนแบบไหน รวมทั้งรู้สึกขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะ อันนั้นคือคือ part ที่สองนะครับเป็น part ที่เขาพูดถึง mindset นะครับ หนังสือเล่มนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ผมต้องบอกว่า นอกจาก mindset ที่เขาพยายามจะจะแชร์เรื่องเรื่องต่างๆที่ผมเล่าแล้วเนี่ยใน part ถัดมาของหนังสือเล่มนี้ คือ part ที่เขาใช้ชื่อว่าศิลปะ อันนี้คือ part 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 ที่ สี่ นะจริงๆ มันคือ part ที่ หนึ่ง มันคือเตรียมพร้อมนะ preparation นะ part ที่ สอง คือเรื่อง bullet ในการเขียน journal นะครับ part ที่ สาม คือการลงมือทำนะที่เมื่อกี้พูดถึงแนวคิด mindset ต่างๆ part ที่ สี่ เนี่ยเขาใช้คำว่าศิลปะนะครับ ใน part นี้จะมีแนวคิดต่างๆ อีกเช่นเดียวกันนะครับว่า วิธีการเขียน ต่อเติม bullet journal ให้มันเป็น personalize อะให้มันเป็น ส่วนตัวของเราเองเนี่ยทำอะไรบ้างผมยกตัวอย่างนะ เช่น collection พิเศษต่างๆนะครับ เราอาจจะอยากเซอร์ไพรส์ แฟนเรานะ ก็ใส่เข้าไปเป็น collection ใน bullet journal ว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้เพื่อแฟนเรานะครับนั้น collection พิเศษเนี่ยก็จะสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็เขาก็แนะนำว่าก่อนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจว่าแรงกระตุ้นคืออะไร แล้วก็ศึกษาสิ่งที่เราทำ ประเด็นคืองี้ครับเขาบอกว่าไม่ต้องสวยนะประโยชน์ใช้สอยต้องมาก่อนรูปลักษณ์นะครับ แล้วเอาไปใช้ได้นะครับ เขาบอกว่าน้อยกว่าน้อยดีกว่ามากนะครับ อันนี้ก็ part นี้ก็จะพูดถึง Special Project อะอย่างที่ผมบอก Special Collection นะครับ Collection พิเศษที่เขาแนะนำออกมาว่ามีวิธีการเขียนแบบไหนยังไง การวางแผนทำอะไรนะเขายกตัวอย่างเช่นการไปพักร้อนที่ฮาวาย คือคือเอาเอาง่ายๆนะ ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ในตัวอย่างมันก็จะมีรายละเอียดเยอะมากนะ ว่ากิจกรรมที่ต้องทำคืออะไร ต้องใช้รายจ่ายเท่าไหร่ ใช้ทำตรงไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ คล้ายๆเป็นแบบ schedule อะคล้ายๆเป็นกำหนดการอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันอยู่ใน special collection นะครับ ก็คือ collection พิเศษ หรือเราอยากทำงานอะไร สมมุติว่าเราอยากจะไปเที่ยวเนี่ย แล้วมันเป็นงานใหญ่เนี่ยเขาก็บอกมีวิธีการติดตามความก้าวหน้าด้วยนะ ว่าวันนี้เราเก็บเงินพอหรือยัง วันนี้เรา ก้าวหน้าในในแต่ละเรื่องได้จองตั๋วเครื่องบินหรือยังนะ ในท้ายๆ part นี้เขาก็พูดถึงว่ามันมีชุมชนนะ คือบางทีเขียนคนเดียวแล้วมันเบื่อเนี่ย ก็ ช่วยๆกันเขียนเขาก็มีคล้ายๆเป็นแพลตฟอร์มนะครับให้มาแชร์ journal กันนะครับ ส่วน part สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เป็น part จบเนี่ยเขาก็พูดถึงวิธีการทำ Bullet Journal อีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่มีวิธีผิดวิธีถูกนะครับ มันไม่ได้บอกว่าต้องเขียนแบบเขาเท่านั้นถึงจะจะถูกหรือจะผิดนะ ในท้ายเล่มเนี่ยเขาก็มี เอฟ เอ คิว นะ frequently asked question นะครับ ก็จะบอกตอบคำถาม เทคนิคหลาย ๆ เรื่องเต็มไปหมดเลยนะครับผมยกตัวอย่างบางคำถามแล้วกันบอกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้มีหัวทางศิลปะเนี่ยทำ Bullet Journal ได้ไหม คือหลาย ๆ คนเนี่ยมอง Bullet Journal เป็นอะไรที่แบบ จะต้องวาดรูปสวย ๆ อะไรเงี้ยบอกไม่เกี่ยวเขาบอกว่า Bullet Journal เนี่ยสำคัญที่เนื้อหาไม่ใช่การนำเสนอนะครับแล้วถามว่าเราจะเริ่มยังไงดีต้องเริ่มปีใหม่หรือเปล่าเขาบอกไม่จำเป็น คุณเริ่มได้ตอนนี้เลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดจะเป็นรายเดือนเนี่ยคุณก็น่าจะเป็นวันแรกของเดือนใช่ไหมนะ เอ่อ สมุดต้องเป็นแบบไหนยังไงเขาบอกอะไรก็ได้ที่มันทนทานนะครับนะเขาบอกว่าอย่าให้มันใหญ่ไปนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องพกติดตัวแต่ถ้าเล็กไปจะเขียนไม่ได้ละเอียดนะครับจะปากกาหรือดินสอได้ทั้งนั้นอย่าเขียนเขียนแล้วให้อ่านออกนะ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดแบบ แบบแอปมีไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกเขาก็มีให้นะแต่ว่าวิธีการเขียนเนี่ยน่าจะเขียนด้วยปากกาน่าจะดีกว่าหรือดินสอน่าจะดีกว่านะครับ หรือปีนึงต้องกี่เล่มเขาบอกเท่าที่จำเป็นนะส่วนตัวคนเขียนเขาปีละ สามสี่ เล่มนะครับเป็นหลักนะ หรือ งานที่เสร็จแล้วทำยังไงพวกนี้เป็นเทคนิคนะฮะอ้างอิงยังไงเขาก็จะมีรายละเอียดให้โอเค ผมว่าทดลองดูได้นะครับเป็นหนังสือที่ กึ่งกึ่ง how to กึ่งกึ่งแบบ mindset นะนะครับซึ่งซึ่งก็ดีนะแต่บางคนอาจจะกลัวความหนานิดนึงต้องบอกแบบนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ารูปมันเยอะ แล้วอ่านไม่ยากผมอ่านวันเดียว ไม่ได้ทั้งวันด้วยนะคืออ่านรวดเดียวอะนะก็ก็อ่านจบนะผมผมผมอ่านแล้วเพลินนะนะ ก็ลองดูนะครับและเช่นเคยนะผมยังทดลองอยู่นะครับ วันนี้ก็รีวิวหนังสืออีกวันหนึ่งก็ขออนุญาตแจกหนังสือเล่มนี้เลย The Bullet Journal นะครับหนังสือแปลนะวิถีบันทึกแบบบูโจนะครับกติกาเดิมนะครับกติกาเดิมคือเข้าไปในเพจ Nopadol's Story ในโพสต์นี้นะครับโพสต์ที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับ Bullet Journal ซึ่งผมจะแชร์ไว้นะครับกี่โมงยังไม่แน่ใจอ่ะแต่น่าจะเป็นช่วงเช้าๆนี่แหละนะ ถ้าท่านเข้าไปแล้วยังไม่เจอแปลว่าผมยังไม่ได้โพสต์นะครับแล้วเขียนในคอมเมนต์ว่าในตอนนี้ท่านชอบอะไรมั่งนะครับอะไรที่ท่านประทับใจผมมีอยู่หนึ่ง copy นะครับเดี๋ยวแจกให้กับ random แล้วกันนะครับกับผู้ที่ที่เข้ามาตอบนะครับจะจะตอบเร็วตอบช้าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแจกไปแล้วผมจะเข้าไปเขียนว่าตอนนี้ ผมได้แจกหนังสือไปแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะเขียนโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะได้แจกหรือไม่ได้แจกก็ก็ก็ยินดีนะครับ ผมก็ได้ได้ทราบว่าท่านชอบในมุมไหนเรื่องอะไรที่ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้นะ โอเคยังยังถ้ายังมีโอกาสจะจัดแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์เห็นคอมเมนต์แล้วก็จะได้รู้ด้วยครับว่าว่าเออท่านได้ประโยชน์จากจากสิ่งที่ฟังด้วยนะครับ แล้วก็ถือเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ท่านอุตส่าห์ฟัง Nopadol's Story มาตั้งนานนะ หลายๆคนอ๋อก็อาจจะเพิ่งเริ่มมาฟังหลายๆคนเนี่ยติดตามมาตั้งแต่ episode ที่ หนึ่ง จนถึง แปดร้อย กว่าแล้วนะครับ ก็มีข้อแนะนำมาว่าเอออาจารย์รีวิวแล้วอาจารย์ลองหนังสือที่อาจารย์รีวิวแจกเลย ก็ก็ทดลองดูก็ไม่เป็นไรครับสำหรับไอ้โครงการหนังสือเพื่อการทำบุญเนี่ยผมก็หาอะไรแจกได้เยอะแยะแหละหาอะไรทำได้เยอะแยะนะครับ โอเคครับอ่าอย่าลืมนะถ้าท่านสนใจก็เข้าไปตอบได้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.